อแสดงความยินดีด้วยเลย ยี่สิบหก กุมภาถึง สาม มีนา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงชะตานะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคนจะแฮปปี้ดูดีมีความสุขหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จ เป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงเปิดฟ้าเปิดเออต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาของคุณเปิดแล้วเออดวงชะตาเปิดฟ้าเปิดหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จความสุขหลั่งไหลไหลมาเทมาความสำเร็จหลั่งไหลไหลมาเทมาความสมหวังหลั่งไหลไหลมาเทมาความอุดมสมบูรณ์หลั่งไหลไหลมาเทมาชีวิตจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆได้เกิดใหม่ได้แจ้งเกิดนะเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะ มีสิ่งดีๆหลั่งไหลไหลมาเทมาการงานการงานธุรกิจการเงินจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์และมั่นคงมีโอกาสว่าจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆมาทำให้คุณสุขกายสบายใจชุ่มชื่นหัวใจนะมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะก้าวหน้านะเออการเงินก็จะดีนะมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งไม่ดีหมดไปนะความทุกข์หมดไปปัญหาอุปสรรคหมดไปสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่มีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆสิ่งที่สดใสเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ